อุ่นใจ CYBER รายการพอดแคสต์ที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง อุ่นใจ CYBER episode นี้นะคะ เป็นตอน สอง จากครั้งที่แล้ว Romance Scammer ร้ายนักหลอกรักจนหมดตัว ซึ่งอาจารย์ทศพลแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะกำลังจะเล่าถึงเคสจริงที่เกิดขึ้นให้พวกเราฟังกันค่ะ และเคสนี้มูลค่าความเสียหายสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วเราจะมีข้อสังเกตหรือวิธีป้องกันภัยอย่างไรได้บ้าง ตามไปฟังกันต่อเลยค่ะ อาจารย์เจอเคสไหนที่แบบพอจะมาแชร์ได้บ้างไหมคะ
อ่าเอาเคสที่เจ้าตัวยอมเปิดเผยแล้วกันนะครับแต่ไม่บอกชื่อเขาก็คือมีการแจ้งความแล้วก็เป็นข่าว
ค่ะ
เอ่อก็เป็นคนหน้าที่การงานดีเลยครับในวัยแบบเกษียณ เอ่อเป็นคนโสดนะครับหน้าที่การงานดีประสบความสำเร็จในชีวิตทางการทำงานเลย
อืม
แต่ว่าในชีวิตส่วนตัวชีวิตคู่อาจจะเหงาเหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้สิ่งที่เขามองก็คือถ้าเป็นคนไทยเนี่ยในวัยของเขาน่าจะไม่มีใครมายุ่งมาจีบอะไรเขาละ เขาก็เลยลองคุยกับเพื่อนต่างชาติทีนี้เพื่อนต่างชาติที่เขาคุยเนี่ยก็จะเข้ามาในลักษณะว่าเออทำให้รู้สึกว่าใกล้เคียงกับเขาด้วยการบอกว่าเป็นคนลูกครึ่งนะเป็นเอเชียแต่เป็นต่างชาติเพราะฉะนั้นอยู่ต่างประเทศ เขาก็เหงาเหมือนกันประสบความสำเร็จก็คือบอกว่าไม่ใช่เป็นคนจนมาหลอกเขามาหลอกผู้หญิงคนนี้หรอกแต่ว่าเป็นคนรวยแต่ไม่เคยมีโอกาสในการสร้างครอบครัวเพราะผมเนี่ยเคยมีครอบครัวแล้วล้มเหลวเพราะว่าไปเป็นวิศวกรอยู่บน
อืม
ฐานขุดเจาะน้ำมันอย่างเงี้ยหรือว่าบางกรณีก็จะบอกว่าเป็นเอ่อเป็นทหารรับจ้างต้องไปอยู่ในสมรภูมิตลอดเลยแล้วสุดท้ายครอบครัวแตกแยกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันทั้งรวยแล้วก็น่าสงสารนะครับพอมีทั้งรวยและน่าสงสารเนี่ยมันก็จะทำให้เขารับคนนี้เข้ามาคุยอะฮะพอเขารับเข้ามาคุยในจิตใจแล้วเนี่ยพอเข้ามาคุยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบเปิดใจพอเปิดใจปุ๊บก็คุยกันไปถึงว่าเออถ้าเราสองคนเนี่ยอีกไม่นานเราจะเกษียณด้วยกันแล้วเนี่ยเรามาสร้างบ้านอยู่ร่วมกันไหมเออประมาณนี้นะฮะมันมีความฝันความหวังร่วมกันละ
อืม อืม
แต่ผมมีเงินก้อนสุดท้ายมีก้อนสุดท้ายที่เก็บมาทั้งชีวิตมันมีอยู่จำนวนหนึ่งแหละผมแสดงความจริงใจส่งมันจะมีสองแบบนะฮะเริ่มแบบส่งของขวัญมาให้ก่อน แล้วของขวัญนี่จะถึงคุณและถ่ายรูปมาให้ดูว่าส่งอย่างงี้อย่างนี้แล้วก็บอกว่าของติดอยู่ที่ศุลกากร
อื
อ่าเริ่มมา step พอของติดศุลกากรเออเราก็รู้แหละว่ามันผิดกฎหมายแต่ว่าถ้ามีเงินไปเคลียร์อะไรเงี้ยมันก็จะออกมาได้ของขวัญนั่นก็จะถึงคุณอันนี้เป็น
ม
step แบบแรกนะฮะ
อืม
step อีกแบบหนึ่งก็จะไม่เล่นประเด็นของขวัญชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างนี้ถ้าเขามองว่าเอ้ยเหยื่อเนี่ยตัวใหญ่และเคสเนี่ยมันเป็นเหยื่อตัวใหญ่เขาจะบอกว่า ถ้างั้น ผมจะมาหาคุณ แต่จังหวะที่จะมาหาคุณเนี่ยจะถึงละประเทศไทยผมเข้าไปไม่ได้เพราะว่าติดธุระใหญ่ติดธุรกิจใหญ่ดีลที่กำลังจะทำเนี่ยมันล้มเหลว
อืม
หรือว่าแบบขาดเงินกระทันหัน แล้วก็เลยมาหาคุณไม่ได้อ่าทีนี้ฝ่ายที่เป็นเหยื่อก็ร้อนรนก็ถามว่ามีปัญหาอะไรก็อยากจะช่วยพอช่วยปุ๊บก็นำไปสู่การเสียเงินเสียทองก็ไปช่วยเหลือทางธุรกิจหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป หรือมากกว่านั้นชวนกันทำธุรกิจร่วมกันไปเลย
โอ้โฮ
อ่าบอกว่ามีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งจะมาทำธุรกิจกึ่งๆผิดกฎหมาย
อือฮึ
อ่าแต่ว่าผลตอบแทนดีมากเลยนะถ้าคุณร่วมกับผมเราจะรวยไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้างชีวิตบั้นปลายเราจะไม่ต้องทำงานอะไรกันอีกเลยเราก็จะมาใช้ชีวิตที่เหลือแบบ passive income อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อื ม
เออร่วมกัน คือเคสที่เอามาแชร์ได้เนี่ยเป็นคนที่เสียเงินนะฮะประมาณโอนประมาณ สามสิบสี่สิบ ครั้งเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะฮะ
ฮะ
คนเดียวนะฮะคนเดียวนะฮะคนเดียวเลยนะฮะเนี่ย
อาจารย์ โอ้โฮอัน <chuckles>
แล้วเคสนี้เป็นครับแล้วเคสนี้น่าตกใจกว่าดันเป็นเคสเดียวที่แบบว่าสามารถแจ้งความกับตำรวจแล้วตำรวจแบบไปติดตามเอาเงินกลับมาได้แต่ในงานวิจัยเราก็จะพบอีกจำนวนมากเลยนะมีคนอีกจำนวนมากเสียเงินเป็นล้านแต่ก็หายต่อมไปถ้าโดนหลอกโดยอาชญากรที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมันติดตามยากมากคนเหล่านี้ส่วนมากคือเขา
อือฮึ อืม
มีความปิดใจอ่ะหรือว่าไม่ไว้วางใจกับเรื่องความรักอยู่แล้วอ่ะ แต่ครั้งหนึ่งพอเขาเปิดใจและทุ่มเททั้งหมดมันคือการโดนหลอกอ่ะมันเหมือนโดนทำร้ายหัวใจซ้ำสองนะฮะอันเนี้ยหนึ่งเนาะ
อื
อีกประเด็นหนึ่งคือสมมุติบางคนเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะเช่นมีสามีอยู่แล้วแต่ว่าเหงากันอะไรอย่างเงี้ย
ม
อ่ะก็ครอบครัวแตกแยกหรือถ้าไม่มีครอบครัวแต่มีลูกหลานมีญาติพี่น้องพอทำอย่างเงี้ยจากคนที่แบบเมื่อก่อนคนเทิดทูนว่าเออเนี่ยเขาทำงานวางตัวดีมาตลอดชีวิตเลยกลายเป็นคนแบบ
อือฮึ
ว้ายโดนหลอกด้วยเรื่องอย่างเงี้ยก็คือเขาก็เสียคนอ่ะมันเหมือนไม่มีที่ยืนในสังคมไม่มีที่ยืนในวงเอ่อเครือข่ายญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นี่ก็เป็นผลกระทบอีกแบบ
เราจะสังเกตคนที่เป็น Romance Scammer ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่าง่ายๆเลยครับหนึ่งไม่เคยเจอตัวเป็นๆน่ะ นะครับ
อืม
และถึงแม้เจอตัวเป็นๆจะไม่อยากเจอเราพร้อมคนอื่นๆแต่อยากแค่ว่าเราสองคนอะไรเงี้ย คืออันนี้มันก็เหมือนพื้นฐานนะครับเหมือนเมื่อก่อนสอนเด็กอย่าคบคนแปลกหน้าอย่าไปไหนกับคนแปลกหน้าแต่มันก็คือตัวผู้ใหญ่ก็ต้องสอนตัวเองด้วยอย่างเนี้ย
อือฮึ
นะครับแต่มั่นใจว่าตัวเองแบบผ่านน้ำร้อนมาเยอะมันก็ไม่ใช่นะฮะ แล้วก็อีกประเด็นคือ
อืม
ถ้ามันแบบว่าคนที่ไม่เคยสัมผัสกันจริงๆอ่ะแต่ว่าแบบสามารถรักเราได้มากขนาดเนี้ยเออ ถ้ารักมันคือความโรแมนติกจริงๆทำไมมันเริ่มมีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อะไรเงี้ยอ่าเนี่ยครับถ้ามีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เนี่ยต้องระวังแบบสุดๆกันไปละ
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเออมันพบในหลายกรณีถามว่าทำไมคนถลำลึกและออกไม่ได้ให้ระวังประเด็นหนึ่งคือเรื่องแบล็กเมย์
อืม
เช่นให้มีกิจกรรมแบบทางเพศออนไลน์ครับไม่ว่าจะแบบส่งรูปส่วนตัว
อือฮึ
เอ่อมีบทสนทนาวาบหวาม
อือฮึ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อชีวิตประจำวันหรือชีวิตการทำงานหรือคือสร้าง story อะไรบางอย่างให้มันฉูดฉาดแล้วสุดท้ายมันย้อนมาแบบแบล็กเมย์ได้อะ คือถ้าเขาล่อให้เราทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่ว่ามันจะนำไปสู่ romance scam ตรงๆหรือว่าแบล็กเมย์ตรงๆอันนี้ต้องระวังละมันมีปรากฏอยู่เป็นประจำ
แล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของสมมุติว่าเราเราเราเห็นโปรไฟล์เขาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เรา
อืมครับ
จากทาง Facebook หรือว่าทาง Instagram อะไรอย่างเงี้ยเราเราจะสังเกตมันจากตรงนั้นได้บ้างไหมคะหรือ
อ๋ อ ครับอ๋อมีครับมีในงานวิจัยผมทำเป็นคู่มือกันอยู่คือคือทีมงานเนี่ยทำสรุปกันอยู่คือหนึ่งเลยมันจะมาพล็อตคล้ายๆกันนะเมื่อกี้ที่บอกอ่ะเอ
อือฮึ อืม่
อถ้าจีบคนไทยเนี่ยก็จะมาเป็นแบบอ่า คอเคซอยคือหมายถึงว่าเป็นคนยุโรปหรือคนอเมริกันคนผิวขาวเนาะ หรือไม่ก็เป็นลูกครึ่ง Asian อะไรเงี้ยนะครับอันนี้มาแบบหนึ่งสองคือ เอ่อหน้าที่การงานดีรวยเป็นหมอเป็นทหารเป็นวิศวกร เอ่อเป็นอะไรที่แบบว่าดูการงานมั่นคงไม่น่าจะมาหลอกเราอะไรเงี้ยนะครับเริ่มมา step ที่สองแล้ว step ที่สาม ชอบบอกว่าแบบมีครอบครัวที่ล้มเหลวหรือ เอ่อเคยผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็มามองหา อะไรใหม่ๆมาหาชีวิตบั้นปลายนะครับแล้วก็
อืม
หา หาคนที่แบบเข้าใจอะไรเงี้ยยอมรับในจุดอ่อนของเขาตรงนี้ได้เพราะว่าเวลาเขาเลือกเหยื่อเขาก็จะกลับกันนะฮะเขาก็จะไม่เลือกแบบคนที่แบบคนจีบเยอะอยู่แล้วเขาก็จะมองหาคนเหงาๆที่ไม่มีใครสนใจเพราะฉะนั้นน่ะ คือมันเป็นจิตวิทยาแบบเขาเรียกกระจกอ่ะคือทำให้กระจกมันมีตำหนิพอๆกันเขาก็จะชอบสร้างให้ตัวเองมี
อืม
story แบบตำหนินิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ลองใจดูว่ารับเขาได้ไหมแต่กลับกันก็คือ เอ่อการทำตัวให้ดูน่าสงสารนั่นเองเพราะตามทฤษฎีนะฮะการจีบคนเนี่ยก็คือเอ่อคนก็จะรักคนที่น่าสงสารก่อนใช่ไหมคนที่แบบว่าเอ่
อืม
อถ้าไม่มีเราแล้วเขาจะอยู่ได้ยังไงอ่ะเออไอความรู้สึกเนี้ยถ้าโดนอัดไอความรู้สึกนี้เข้ามาเยอะๆเนี่ยให้ระวังตัวนะฮะมันจะผ่านบทสนทนาเอ่ยอะไรเอ่ยที่เขาทำมาแล้วก็อีกเรื่องนึงคือที่เมื่อกี้คุยกันนะครับว่าแบบเฮ้ยมัน
อืม
account อุปโลกอ่ะก็คือเข้าไปดูให้หมดนะครับว่าแบบเฮ้ยเราสามารถเห็นอะไรที่เขาทำเป็นชีวิตประจำวันจริงๆแล้วแบบ
อืม
มีคนจริงๆอ่ะที่อยู่ในชีวิตเขาอ่ะไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยเข้าไปดูแล้วมันก็ account แล้วเต็มไปด้วย account ที่แบบมันเหมือนเขาวงกตนะฮะหาทางออกไม่เจอว่าสุดท้ายไอ้คนที่เป็นเพื่อนเขาหรือตัวเขามันคือใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ย อ่าทีนี้มันมีอันหนึ่งคือพูดอย่างนี้มันเหมือนเขาก็แก้ลำครับคือส่วนมากเราแนะนำทุกคนเลยว่าให้ลองคุยสดอะ live streaming แชทอะไรที่แบบเห็นหน้าเห็นตาเห็นเสียงเออตอนนี้มันน่ากลัวมากคือมันสามารถทำเป็นคล้ายๆบอทที่แบบว่าหลอกปาก ให้เหมือนมีพูดเหมือนมีตัวตนแล้วก็เสียงใกล้เคียงอ่ะแต่ว่าโดยสภาพมันก็จะไม่เนียนนะฮะคือเทคโนโลยีมันไม่ดีๆขนาดนั้นแต่ว่า ก็เนี่ยต้องลองได้คุยจริงๆเห็นตัวจริงๆแล้วก็ให้เขาถ่ายให้เห็นแบบ บ้านเขาที่ทำงานเขาหรือชีวิตจริงๆของเขาแบบที่ว่าดัดแปลงได้ยาก
อืม อือฮึ อ๋อ โอเคค่ะ อาจารย์ทีนี้สนใจค่ะ อยากให้อาจารย์เล่าถึงตัวงานวิจัยที่อาจารย์ทำหน่อยว่าอาจารย์เจออะไรที่แบบว่าอาจารย์รู้สึกว่าน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อเจอที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งคือว่า
ใช่
เอ่อ ฝั่งเหยื่อจะรู้สึกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ว่าคนคนหนึ่งไม่น่าจะทำกับคนคนหนึ่ง
อื
ใช่ไหมฮะว่าแบบมันเลวร้ายมากทั้งในเชิงชีวิตส่วนตัวเอ่อทั้งในเชิงความสัมพันธ์ทั้งในเชิงเอ่อความรุนแรงทางเศรษฐกิจสิ่งที่เรา
ม
เจอแล้วเป็นปัญหาที่สุดคือเหยื่อจำนวนมากครึ่งใจอ่ะรู้สึกแล้วว่าโดนหลอกแต่ครึ่งใจอ่ะรู้สึกว่าไม่หรอกเขาไม่ได้หลอก เพราะนั้นมันจะเกิดการหลอก step ที่สองคือนอกจากเสียเงินรอบแรกแล้วมันจะมา step ที่สองคือบอกว่า เฮ้ยที่เราหายหน้าหายตาไปไม่คุยกับคุณเนี่ยเพราะเราโดนจับ ขอโทษด้วยจริงๆอ่ะเราเป็นอาชญากรนะ ตอนนี้ผมโดนจับแล้วไม่มีใครช่วยเหลือผมไม่เหลือใครเลยผมอยากกลับตัว ขอเงินมาจ้างทนายหน่อยมาสู้คดีหน่อยมาประกันตัวหน่อย ถ้าคุณยังรักเราอยู่อะไรเงี้ยขอโอกาสหน่อยปรากฏมีคนจำนวนมากนะครับยังเชื่อยังเชื่อและช่วยนะฮะใจเหยื่อมันจะมีสองอย่างคือหนึ่งทุ่มลงไปแล้วอยากได้คืน
โอ้
กับ
อืม
ไอ้คำว่าทุ่มลงไปแล้วอยากได้คืนไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะฮะจริงๆมันเป็นเรื่องใจด้วยมันแบบรักไปแล้วอ่ะเออ
อืม อ๋อ
ไม่อยากสูญเสียความรักอ่ะแต่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีอยู่ในเขาอะฮะ
อ่าฮะ
ต้องคิดกลับกันเลยว่ายิ่งเราทำเข้าไปแทนที่ว่าบางคนอยากจะว่าเอาความดีชนะหัวใจคนเลวอะไรเงี้ยอยากจะเป็นคนดีคนสุดท้ายของผู้ชายเลวๆคนหนึ่งอะไรเงี้ยไม่มีจริงอะฮะมันกลายเป็นว่าเราเป็นตัวตลกซ้ำสองให้เขาแบบเหยียบย่ำอะฮะอันนี้ต้องคิดอย่างเงี้ยเพื่อจะตัดใจได้
อืม อืม อื มค่ะและอาจารย์คิดว่าภัยแบบในในรูปแบบเนี้ยค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมันมีจะมีการพัฒนารูปแบบอะไรขึ้นไปมากกว่านี้อีกไหมคะ
ผมคิดว่านั่นนะฮะมันเริ่มฉายแววมานิดๆเลยคือเขาจะอุดช่องว่างเขามากขึ้น นะครับเช่นว่าเราเริ่มเช็คแล้วว่าเขามีตัวตนจริงไหมก็ไปสร้างเพื่อนอุปโลกมา เราเริ่มเช็คแล้วว่าเขามีตัวตนจริงไหมคุยเออมันมีกรณีที่เราพบในงานวิจัยแบบว่า
อืม
นัดไปเจอกันในต่างประเทศอ่ะเพื่อจะบอกว่ามีตัวตนจริงนะ แล้วพอถึงเวลานัดอ่ะคนที่โดนนัดก็ไปที่ร้านอาหารแล้วตัว อาชญากรที่เป็นผู้ชายโรแมนติกเนี่ยไม่มานะครับ แต่ส่งเพื่อนร่วมแก๊งแต่งสูทผูกไทเช่ารถหรูมาจอดหน้าร้านแล้วลงเปิดประตูมาแล้วมาคุยบอกว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่จากกงสุลนั้นกงสุลนี้เอ่อคนรักของคุณเนี่ยเขาอยากมาเจอคุณมากเลยแต่เขาติดภารกิจลับระดับชาติคืออุปโลกกลายเป็นเจมส์บอนด์อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันทำกันเป็นแก๊งอะฮะคืออย่างเงี้ยถ้าคุณยิ่งเป็นแบบเหยื่อตัวใหญ่เขาก็ยิ่งแบบเล่นใหญ่กับคุณอะเพราะการลงทุนมันคือมัน
ค่ะ อืม
high risk high return เขาลงทุนกับคุณสูงแต่เขาก็ได้ตอบแทนสูงเพราะฉะนั้นมันจะยิ่งเนียนอันนี้แบบหนึ่งกับอีกแบบคือเทคโนโลยีมันไปเรื่อยๆอะต่อไปไอ้ที่เมื่อกี้บอกครับเริ่มเป็นหน้าปลอมเริ่มการเป็นพูดขยับปากปลอมแต่เสียงได้นั่นนี่โน่นไอ้อย่างเงี้ยมันจะมาใกล้เคียงมากขึ้นซึ่งเออมันก็เป็นโลกคู่ขนานนะว่าแบบยิ่งเทคโนโลยีมันไปข้างหน้าไอ้ความหลอกลวงอ่ะมันก็เออแนบเนียนมากขึ้นเพราะฉะนั้นกลับกันเราก็ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารเพื่อนำมาสู่การเจอตัวจริงมากขึ้นก็อาจจะสำคัญมากขึ้น
อืม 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 แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าแล้วถ้าอย่างคนทั่วไปอะคะอาจารย์ที่เขาแบบว่า
ครับ
อาจจะแบบเออฉันไม่ไหวแล้วฉันฉันโดนหลอกแล้วแต่ว่าฉันจะมีวิธีแบบว่าหลีกหนียังไงแล้วก็จะป้องกันเขายังไงคือเราเราต้องบล็อกเขาไปเลยอะไรอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
อืม ครับบล็อกเขาไปเลยแต่ต้องระวังนิดนึงเขาก็จะเอา account เราเนี่ยไปให้เพื่อนในในวงการหรือใน account มันมีการซื้อขายกันด้วยนะฮะไอ้พวก account ว่าแบบคนเนี้ยเออเวลาทักไปคุยเขายอมคุยด้วยนะแต่ฉันยังหลอกไม่สำเร็จเขาจะส่งไปหาอาชญากรที่เขาเรียกว่าเลเวลสูงกว่า
อ๋
นะครับถ้าเราเป็นเหยื่อที่แบบว่าเป็นปลาตัวใหญ่ที่น่าหลอกน่าจะมีผลประโยชน์เนี่ยเขาส่งกันไปเรื่อยๆนะฮะไปหาตัว
อ อืม
top เพราะว่าในวงการเขาก็จะแบบมี run กันนะฮะตั้งแต่แบบว่าห้าดาวระดับเจ้าพ่อระดับอะไรเงี้ยทีเนี้ยสิ่งที่ผมว่าไว้ก็คือว่าเฮ้ยมันต้องวางแผนในชีวิตเราแหละว่าเราต้องการอะไรเราอยากจะเปิดเผยให้คนกลุ่มไหนรู้จักเราคนที่เรารู้จักในชีวิตจริงๆเท่านั้นไหมเราก็ตั้ง
อืม
Only Friends ในหลายๆอย่างเอ่อ story ใน ไอ จี ในอะไรเราก็เฉพาะ close friend ไหมถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเรามากๆอะไรเงี้ย
อ
ประมาณนี้ครับมันก็คืออยู่ที่การวางแผนเรื่องความเป็นส่วนตัวและข้อมูลส่วนบุคคลของเราให้ดีตั้งแต่ต้นนะฮะ
ื ม อืม อืมค่ะทีนี้แล้วอย่างกรณีของคนที่เขาแบบถูกหลอกไปแล้วแล้วเขาก็แบบว่าไม่สามารถที่จะแบบติดต่อกับมิจฉาชีพเหล่านี้ได้แล้วเขาควรจะต้องดำเนินการยังไงต่อบ้างคะอาจารย์
อืม อืม ครับอ่าแน่นอนครับถ้าสูญเสียเงินหรือมีอะไรไปนะฮะที่มันเสี่ยงต่อการถูกละเมิดสิทธิ์คือต้องแจ้งความครับอย่างน้อยต้องแจ้งความไว้ก่อนเพราะว่าเอ่อได้ไม่ได้ทรัพย์สินหรืออะไรคืนมาแต่อย่างน้อยขอให้เห็นก่อนในระบบของรัฐว่าเราเป็นเหยื่อนะ อันนี้ต้องมีนะฮะอันเนี้ยคือใช่แต่ว่าเวลาไปแจ้งมันก็วัดกันนะฮะว่าแบบเฮ้ยมันก็อับอายนะแต่อันนี้ก็ขอว่าอย่างหนึ่งคือตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาปรับตัวนะครับก็มีปดสไอ้ตำรวจที่ดูแลเรื่องสวัสดิภาพเด็กและสตรีอย่างเงี้ยก็อาจจะเลือกไปที่นั่นหรือถ้าไปปอทอย่างเงี้ยเออปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะรู้เลยมีอาชญากรรมแบบหนึ่งเรียกว่า
อืม
romance scam คดีอาจจะแจ้งความไม่เยอะแต่มูลค่าความเสียหายเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเขามีคนที่เข้าใจเราอยู่เขาก็จะเก็บข้อมูลหรือว่าปิดบังไม่ให้เรื่องราวมันออกไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เข้าใจนะฮะความบอบบางของเหยื่อหรือของเรื่องนี้อยู่นะฮะ
อืม อืม โอเคค่ะ ค่ะ อาจารย์ สุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์ เอ่อ ฝากถึงคนที่ เอ่อ เล่นอินเทอร์เน็ต หรือว่าอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียเยอะๆเนี่ยค่ะ มีอะไรฝากเขานิดนึงไหมคะ
ครับง่ายๆเลยครับต้องรู้ตัวตลอดเวลาว่าเราเราทำอะไรไม่พอนะฮะแต่คิดกลับกันว่าคนอื่นเห็นอะไรเราฮะ
อื
นะ
ม
ฮะทุกครั้งที่เอาขึ้นคือของพวกนี้มันลบไม่ได้นะคือมันเกิดขึ้นแล้วมันอยู่ในหัวในความทรงจำหรือว่าในฐานข้อมูลของคนอื่นนะก็คิดระดับนี้แล้วก็วัดตัวเองฮะอยากให้คนอื่นรู้จักเรายังไงเห็นอะไรเราเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงก็เลือกเอาฮะ
อืม ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทศพล ทัศนกุลพันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มากๆเลยนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้เห็นรูปแบบการทำงานของมิจฉาชีพกลุ่มนี้มากขึ้น แล้วก็จะได้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นด้วย ที่สำคัญก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะ คือการจะเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าแอปพลิเคชันหาคู่ต่างๆเนี่ยนะคะ ต้องคิดมุมกลับที่มิจฉาชีพจะได้อะไรจากเราไปด้วย เพราะฉะนั้นตั้งสติก่อนเล่นให้ดี ใครที่อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันภัยต่างๆบนโลกออนไลน์ ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะคะ AISSustainability และทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท โค ดอท ที เอช สแลช เน็ตเวิร์ก ฟอร์ ไทย แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีค่ะ